ความประพฤติคือโชคชะตาที่จะนำพาความร่ำรวยมาให้คุณ เศรษฐีคนหนึ่งได้ซื้อที่ดินสร้างเป็นที่พักตากอากาศ ที่ลานหลังบ้านมีต้นลิ้นจี่อายุกว่าร้อยปีจำนวนหลายต้น เริ่มแรกตอนที่เขาซื้อที่ดินผืนนี้นั้นเกิดจากที่เขาถูกใจต้นลิ้นจี่เหล่านี้เพราะว่าภรรยาของเขาชอบกินลิ้นจี่มากในช่วงที่ตกแต่งซ่อมแซมนั้นเพื่อนของเขาได้แนะนำให้หาอาจารย์ฮวงจุ้ยมาดูเพื่อที่จะได้สร้างไม่ผิดเดิมทีเศรษฐีก็ไม่เชื่อเรื่องเหล่านี้มากนักแต่ครั้งนี้กลับเห็นด้วยจึงเจาะจงเดินทางไปฮ่องกงเพื่อเชิญอาจารย์ฮวงจุ้ยท่านหนึ่งอาจารย์แซ่เต๋อทำอาชีพนี้มามากกว่าสามสิบปีในวงการนี้จัดว่ามีชื่อเสียงมากหลังจากรับอาจารย์เต๋อที่สถานีรถไฟและร่วมรับประทานอาหารกลางวันแล้วท่านเศรษฐีก็ขับรถพาอาจารย์มายังบ้านของตนระหว่างทางถ้าหากมีรถพยายามจะแซงท่านก็จะหลีกทางให้เสมออาจารย์เต๋อหัวเราะแล้วพูดว่าคุณขับรถได้มั่นคงนุ่มนวลดีอาจารย์เต๋อได้สังเกตดูทุกอย่างเศรษฐีหัวเราะแล้วพูดว่าผู้ที่ต้องการจะแซงย่อมมีธุระเร่งด่วนไม่ควรทำให้เขาเสียเวลาเมื่อรถเข้าสู่ตัวเมืองถนนก็เริ่มแคบลงเศรษฐีก็ลดความเร็วลงมีเด็กคนหนึ่งหัวเราะร่าวิ่งออกมาจากซอยเศรษฐีก็สามารถเหยียบเบรกได้ทันเด็กหัวเราะและวิ่งผ่านหน้ารถไปแต่เขาก็ยังไม่เหยียบคันเร่งเพื่อออกรถแต่ได้มองไปที่ปากซอยเหมือนกำลังรออะไรสักอย่างสักครู่ก็มีเด็กอีกคนหนึ่งวิ่งออกมาวิ่งไล่ตามเด็กคนที่วิ่งไปก่อนหน้านั้นอาจารย์เต๋อถามด้วยความแปลกใจว่าคุณรู้ได้ยังไงว่าข้างหลังยังมีเด็กอีกคนเศรษฐียักไหล่แล้วพูดว่าเด็กๆล้วนแล้วแต่วิ่งไล่หยอกล้อกันถ้ามีคนเดียวจะไม่หัวเราะเริงร่าเช่นนี้หรอกอาจารย์เต๋อยกนิ้วโป้งขึ้นแล้วพูดว่าคุณช่างมีน้ำจิตน้ำใจจริงๆเมื่อมาถึงบ้านลงจากรถหยิบกุญแจเตรียมจะเปิดเข้าบ้านทันใดนั้นที่ลานหลังบ้านพลันมีนกบินขึ้นมา เจ็ดถึงแปด ตัวเมื่อเห็นดังนั้นเศรษฐีหยุดอยู่หน้าประตูกล่าวขอโทษกับอาจารย์เต๋อว่ารบกวนให้ท่านรอสักครู่หนึ่งมีเรื่องอะไรหรืออาจารย์เต๋อรู้สึกแปลกใจอีกครั้งที่ลานหลังบ้านต้องมีเด็กมาขโมยลิ้นจี่ของเราแน่นอนถ้าเข้าไปตอนนี้เด็กก็จะตกใจอาจตกลงมาก็จะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นปล่อยให้พวกเขาเด็ดไปสักครู่หนึ่งก่อนพวกเรายืนดูอยู่ข้างนอกนี้แหละเศรษฐีกล่าวยิ้มยิ้มอาจารย์เต๋อนิ่งเงียบไปสักครู่และกล่าวว่าคุณส่งผมกลับไปสถานีรถไฟเถอะบ้านหลังนี้ไม่มีความจำเป็นต้องดูฮวงจุ้ยแล้วแต่ครั้งนี้เศรษฐีเป็นผู้แปลกใจถามว่าอาจารย์ทำไมพูดเช่นนี้สถานที่ที่ท่านอยู่ล้วนเป็นสถานที่ที่ฮวงจุ้ยดีเลิศแท้จริงแล้วความประพฤติของคนคือฮวงจุ้ยและคือโชคชะตาบุคคลที่ไม่มีคุณธรรมมีแต่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนถึงแม้จะภาคเพียรพยายามวิ่งเต้นไปก็อาจจะเป็นเพียงความเหนื่อยเปล่าเท่านั้นคุณเองคือต้นกำเนิดของทุกสิ่งบางคนบนบานขอนั่นขอนี่อยากร่ำอยากรวยอยากให้ธุรกิจรุ่งเรืองมีลูกค้าเยอะๆแต่ตัวเองกลับนอนตื่นสายไม่ใส่ใจลูกค้า แล้วธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองได้ยังไง ความประพฤติของคุณ ความดีงามของคุณต่างหาก คือใบเซียมซีที่ดีเลิศชั่วนิรันดร์